สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมา test หม้อ สี่ แอมป์นะครับ เป็น ลงเรือได้นะครับ เดินได้ แต่มันจะหนักหน่อยนะ แบตเราก็ต้องใช้ใหญ่ด้วย สักประมาณ สี่สิบห้า แอมป์หรือ ห้าสิบ แอมป์นะครับ กำลังดี ยิ่งใหญ่ได้ยิ่งดีนะครับ ตอนนี้แบตที่ใช้ทดลองก็จะเป็นแบต ยี่สิบเจ็ด แอมป์นะครับ ตอนผม test discharge นะครับ test ประจุ ตอนนี้โวลต์เหลือ สิบสามจุดสามศูนย์ นะครับ ชาร์จเต็ม สิบสี่จุดหก นะ แบตตัวนี้ ก็จะมีอีกเครื่องนะครับ ตัวนี้ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวตัวนี้เสร็จ แล้วก็จะมีหม้อเรือ ห้า แอมป์ด้วย อันนี้ลูกค้า ยังไม่พร้อมรับนะครับ ก็เดี๋ยวรอรอครับ พร้อมแล้วก็จะทำให้เสร็จนะครับ อันนี้เหลือแค่ใส่สายแบต อันนี้ก็เหลือแค่เดินสายไฟนะครับ แบตมีให้ขายนะครับ สั่งทำได้ ตัวนี้ประมาณ สามพัน กว่าบาท ยี่สิบเจ็ด แอมป์ ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลยครับ test ตัวนี้ สายสวิตช์ยาวนะครับ ผมตัดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ นี่แหละ อันนี้สายไฟใช้เบอร์ น่าจะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสายไฟเบอร์สาม ใช้สองเส้นนะครับ ตัวนี้ ข้างในก็จะมีประมาณนี้นะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน เพื่อให้พัดลมมันได้ทำงานด้วย คีบแบตพัดลมจะทำงานเลยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ทำแบบนี้มัน เวลาใช้งานหนักระบายความร้อนไม่ทัน บางคนถามว่าพัดลมกินไฟเยอะไหม กินไม่เยอะนะครับ ตามสเปคบอกว่า กิน อ่า อันนี้ไม่มีบอก อืม อันนี้ไม่มีบอกครับ แต่ว่าดูดู ตอนนี้ สิบสามจุดสามหนึ่ง ก็ คีบแบตแล้วก็เหลือ สิบสามจุดสามศูนย์ เดี๋ยวผมเอาแคมมิเตอร์วัดให้ดู ว่าพัดลมจะกินไฟไปเท่าไหร่ standby พร้อมพัดลม ศูนย์จุดสาม นะครับ ศูนย์จุดสาม แอมป์ ดี ซี ก็ถือว่า กินไม่เยอะนะครับ คีบเข้าไป ศูนย์จุดสาม ไปครับ เทสที่ ห้าร้อย วัตต์ เอาไฟต่ำก่อน ปิดทุกอย่าง แล้วก็ไฟต่ำ ไฟสูง ไฟต่ำเปิดความถี่ นะครับ ไฟสูง เปิดความถี่ อ่า เดี๋ยวลองกระตุก ต่อไปครับ หนึ่งพัน วัตต์ ไฟต่ำ เปิดความถี่ ตัวนี้ลงน้ำลึกได้ประมาณ สองถึงสาม เมตรนะครับ อยู่ที่แบตด้วย อันนี้อัด หนึ่งพัน วัตต์ ไฟเหลือ สิบสองจุดสี่ สิบสองจุดสาม สิบสองจุดสี่ นะครับ ถ้าปิดปรับความถี่ ก็ สิบสองจุดหก เปิดความถี่จะกินไฟเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันบูสต์ไฟขึ้น ต่อไป หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ครับ ไฟสูง นี่ สายไฟก็อุ่นๆนะ ไม่ถึงกับร้อนมาก ระหว่างเทสก็ไฟตกมาเหลือประมาณนี้ โอเคนะครับ สี่แอมป์ เดี๋ยว วิธีการใช้งานระดับแรกก็ไฟต่ำก่อนนะครับ ถ้าจมให้เราเปิดกระตุกช่วย เปิดทีทีนะครับ เปิดทีที แตะประมาณนี้ ความถี่ไว้เฉพาะ อันนี้ ที่ผมลองดูมันสำหรับเน้นปลานิลนะ ถ้าไม่อยู่ ถ้าปลาไม่อยู่เราค่อยเปิดไฟสูง ไฟสูงก็เลื่อนสวิตช์ขึ้นนะครับ แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เปิดกันครับ ความ ความถี่กับตัวปรับไฟสูงไม่ค่อยได้เปิด ส่วนมากจะเปิดแค่นี้ ถ้ามันไม่จมกระตุกก็ไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ ก็ มีไว้ดีกว่าไม่มีนะครับ เพราะว่ามัน น้ำแต่ละที่มันไม่เหมือนกัน บางที่อาจจะได้ผลดี บางที่อาจจะ ไม่อยู่ บางที่อาจจะจม มันเป็นไปได้หมดนะครับ เพราะว่า ความกร่อยของน้ำมันไม่เหมือนกัน แบตถ้าอยากลองให้มันได้ผลนะ ผมแนะนำให้ใช้แบตใหม่ไปเลย เพราะว่าแบตเก่า มันจะเสียเร็ว บางลูกถ้าสภาพยังดีก็อาจใช้ได้นะครับ แต่ถ้าสภาพไม่ดีก็ ซี ซี เอ เหลือน้อยๆมันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอเคครับ ถ้าสนใจแบตก็ติดต่อมาสั่งทำได้ อันนี้ ผมประกอบเพื่อเน้นใช้งานในด้าน ด้านนี้โดยเฉพาะเลย แต่จะเอาไปใช้ด้านอื่นก็ใช้ได้นะครับ แต่จะเน้นมาทางด้านนี้โดยเฉพาะ คือรับรองว่าใช้แล้ว ไม่พังครับ พังยาก ถึงจะพังแล้วผมก็รับประกันให้นะ ส่งมาซ่อมได้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมา ทักแชทมา พูดคุยกันก่อนครับ สามพัน กว่าบาท สามพัน สามพันสี่ สามพันห้า นี่แหละ แบตเป็นสเปค สามสิบ แอมป์ แต่ว่าผมเทสความจุแล้วมันได้ เนี่ยที่จดไว้ก็คือ ยี่สิบเจ็ด โอเคครับ คลิปนี้ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันคลิปจะยาวไป อันนี้ก็จะส่งให้เจ้าของ